โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทั่วเกมบอกครับซึ่งอยู่ใน bloxburg ครับ ซึ่งวันนี้ก็ จะมาทำอะไรครับ
สร้างบ้าน ให้ใครไม่รู้
ให้ น้องคนนี้ครับ เพราะว่าคอมเมนต์ใน คลิปผมว่า อยากให้ช่วยสร้างบ้านใช่ไหมครับ
ใช่กับ
ก็ น้องเขาก็มีเงินอยู่ที่10,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ
ใช่20,000แล้วอ๋อยัง
ยังผมยังไม่ให้ครับ มันให้อีก 6,000 ได้ไหม ให้ไม่ได้ปะ The player you trying to donate has this recording donating in their setting try again let's
พวกเรา
e เดี๋ยวเรา5,000ดิ นี่5,000ก็ให้ไม่ได้ เดี๋ยวเอ้ย เอ้ย ต้องโคโอเวอร์ดิ
อืม
เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเอาบ้านเล็กๆก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมจะพยายามปิดไมค์ ตอนที่มีเสียงรบกวน
Oh no เพราะว่าผมต้องถามน้องเขาว่าจะ delete หรือไม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบ Lisa Gaming ใช่ไหมครับ
ถล่มบ้านคนอื่นเลย บ้านน้องเขาก็ดูดีอยู่แล้ว โอ้โหชมพูทั้งบ้านรับไม่ได้
You do want how COLOR เพราะว่าที่ผมต้องถามน้องเขาว่าจะลบบ้านเลยไหม เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นแบบ Lisa Gaming ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่งั้นจะโดนแบนแน่ๆเพราะไปบูลลี่คนอื่น
ไม่สงสารเลยอ่ะเออแต่น้องเขาไม่ได้ให้ตังค์ผมสักบาทหนึ่งเลยนะ
Oh, you can earn this house, my sis say. ดีนะที่ผมไม่รู้
อะไรคือซิเซ ซิเซซิเซ
ไม่งั้นผมต้องใช้ Google Translate ช่วยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยิ่งไม่เก่งอังกฤษอยู่นะประเด็น AFK เอ้า
AFK เอ้าเพื่อ
อ้าวเฮ้ย
นี่คือความลำบาก
How this
คนพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าใน Roblox เวลาที่จะพิมพ์ไทยได้เนี่ยต้องอายุ 13 ปีใน ID Roblox นะฮะ ใช่ไหมครับ
มันมีแบบมันมีการนับอายุด้วยนะ คือเพื่อนผมอ่ะเมื่อก่อน มันพิมพ์ไทยไม่ได้ใช่ไหมแบบเล่นมาประมาณ2-3 ปีอยู่ดีก็พิมพ์ไทยได้เฉยเลย
เพราะว่าอายุถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
Roblox เมื่อก่อนก็พิมพ์ไทยไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้คุณสามารถลบบ้านหลังนี้ของฉันได้โอเค
ฮะ โอเคอะไร
โอ้ คุณสามารถลบบ้านนี้ที่พี่ของฉันพูดได้
ถ้าไปเอลโลใครล่ะ โอ้โหนี่คือจะให้จะทิ้งพวกเราแล้วสร้างบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
โอเค ทำตามหน้าที่ อืม
delete สะกดอย่างนี้เปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ มันมีอยู่ที่คีย์บอร์ดนะ
เดี๋ยวผมเล่นในคอมนะฮะ
ในก็ใช่ไงในคอมมี
มี10,000 บาทก็ หาผ่านไปลูก มันให้ได้ไหมเนี่ย
เอา
ให้ไม่ได้อีก โอเค เดี๋ยวลบบ้านเลยไหมครับ
น้องเขากำลังพูดอะไรสักอย่าง กำลังพิงอยู่ โอเคเบิด เบิดโนอีเลเซอร์อ๋อ
แต่ห้ามลบ
ห้ามรถ
เอารถไปไกลๆก่อน
รถ กับสระว่ายน้ำ
ได้เลย ห้ามลบรถกับสระว่ายน้ำ โอเคลบไปเลยไหมครับ
ใช่ ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเริ่ม
คือผมไม่มีตังค์สักบาทหนึ่ง
เดี๋ยว อ้าวรอครับ
ใช่น้องเขาไม่ได้ให้ตังค์ผม
อ้าว ไม่งั้นพี่ผมต้องสร้างคนเดียวใช่ไหมครับ โอเค ลบบ้านเลยกัน ลาก่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็หน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายปกคลิปก่อนนะครับ โอเค ให้น้องเขาเข้าบ้านก่อนนะ
เอาไม่ปิดประตูด้วยประเด็น
ประตูไม่ปิดอีก อ่ะ ปิดประตูด้วย โอเค ผมขอถ่ายปกคลิปก่อนนะครับ เรียบร้อย นี่ หน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆบ้านก่อน นี่ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็มีรถแถมมาอีกด้วยฮะ จริงๆก็ เอ้า หาย จริงๆก็ไม่ใช่รถของ
น้องเขารีมูฟ
น้องเขาหรอก เป็นรถของแขกรับเชิญผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ รอบบ้าน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น โรงจอดรถ จะจอดได้1คันนะ ก็ถ้าเกิดมีพวกแคบินออดมีก็อาจจะต้องทำรั้วใช่ไหมครับ
ผมไม่น่ามี
เพราะว่าบ้านเล็กก็ไม่น่าจะมีหรอกนะ ใช่ไหมครับ
อืมใช่
นี่พอเข้ามาก็จะเป็นไอ้มันก็ไม่ห้องรับแขก ครับ เดี๋ยวก็เข้าบ้าน นี่ห้องรับแขกก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ โอ้ มีโทรศัพท์ด้วยนะ อ้าว สบายไหมครับ
สบายมาก อุ้ยเหมือนจะหงายหลังไงไม่รู้
แบบมีทีวี
ดูดิดูดู
อย่างเดียวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีห้องครัวก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็แบบดูสวยกว่าบ้านเก่าอีกนะ ส่วนหลังบ้านก็จะเป็นสระว่ายน้ำตามที่บอกนะ อ่ะ กาแฟสักแก้วหนึ่ง ขอยืมก่อน อร่อย จริงๆนะ แต่ว่าแต่ผมลืม วางซิงค์ล้างจานครับ
โอ้ไม่เป็นไร ไปล้างจานในห้องน้ำเลย
จริงด้วยครับ
อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ก็จะวางแบบนี้เลยนี่ มีฝักบัวมีซิงค์มีส้วมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ส่วนห้องนอนที่ยังห้องที่ยังไม่อยู่ก็ห้องนอนครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ตอนกลางคืนอาจจะดูมืดนิดนึง นะ ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้นะ มี นี่ผมก็วางโต๊ะทำงานไปแต่คอมยังไม่มีครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
มีตู้หนังสือนะครับ นี่แล้วก็หน้าบ้านก็จะมีสวนนิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมขอใส่ไฟห้องนอนเพิ่มก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ซึ่งผมก็ไม่น่าจะทำ ไม่ทำแบบนิซ่าเกมมิ่งหรอกก็คืออะไรรู้ไหมครับ
อืม อืม
โอเค
มันเป็นสิ่งที่เลวร้าย
ลบบ้านคนอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ได้แล้วได้แล้ว นะ ห้องน้ำมืดก็เป็นธรรมดานะครับ ห้องนอนแบบสว่างขึ้นมาหน่อย ได้อยู่ห้องนอนครับ ห้องนอนก็จะสว่างขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย so much นะฮะ โอเคจบคลิปเลยไหม
ได้ครับ
โอเคครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีอะไรมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้สวัสดีขอลาไปก่อนครับบาย